เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันเสาร์ที่ 15 มีนาคม 2025 หัวข้อ พระองค์เป็นเจ้าของทุกสิ่ง ข้อพระคำหลัก กิจการ บทที่ 17 ข้อที่ 24 24 พระเจ้าผู้ทรงสร้างโลกกับสิ่งทั้งปวงที่มีอยู่ในนั้น เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์ไม่ได้สถิตในวิหารที่มนุษย์สร้างขึ้น อ่านพระคัมภีร์ สดุดี บทที่ 24 ข้อที่ 1 ถึง 2 1 โลกกับสรรพสิ่งในโลกเป็นของพระยาเวห์ ทั้งพิภพกับบรรดาผู้ที่อยู่ในพิภพนั้น 2 เพราะพระองค์เองทรงตั้งแผ่นดินไว้บนมหาสมุทร และทรงสถาปนามันไว้เหนือน้ำลึก เนื้อหา การอ่านพระคัมภีร์ในวันนี้กล่าวว่า ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกเป็นของพระเจ้า รวมทั้งเงิน ทอง และสัตว์เลี้ยงบนภูเขานับพันลูก ไม่มีใครจะร่ำรวยไปกว่าเจ้าของโลกทั้งใบได้ ทุกสิ่งที่ใครก็ตามมีนั้นเป็นเพียงส่วนเล็กน้อยของสิ่งที่พระเจ้ามี ทรัพยากรที่แท้จริงอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ และพระองค์สามารถจัดหาสิ่งที่ท่านต้องการทั้งหมดได้อย่างง่ายดาย ใน 2 พงศ์กษัตริย์ บทที่ 4 ข้อที่ 1 ถึง 7 1 ภรรยาของคนหนึ่งในพวกผู้เผยพระวจนะร้องทุกข์ต่อเอลีชาว่า ผู้รับใช้ของท่าน คือสามีของดิฉันเสียชีวิตแล้ว และท่านทราบอยู่แล้วว่าผู้รับใช้ของท่านเกรงกลัวพระยาเวห์ แต่เจ้าหนี้ได้มาเพื่อจะเอาลูกสองคนของดิฉันไปเป็นทาสของเขา 2 แล้วเอลีชาตอบนางว่า บอกเราสิว่า จะให้เราทำอะไร เธอมีอะไรอยู่ในบ้านบ้าง นางตอบว่า สาวใช้ของท่านไม่มีอะไรในบ้าน นอกจากน้ำมันขวดหนึ่ง 3 แล้วท่านกล่าวว่า เธอจงออกไปนอกบ้าน ขอยืมภาชนะเปล่าจากเพื่อนบ้านทุกคน อย่าเอามาน้อย 4 แล้วจงเข้าบ้าน ปิดประตูขังตัวเองและลูกชายไว้ แล้วเทน้ำมันใส่ภาชนะเหล่านี้ทั้งหมด เมื่อใบหนึ่งหนึ่งเต็มแล้วก็ตั้งไว้ต่างหาก 5. นางก็ไปจากท่าน และปิดประตูขังตัวเองกับบุตรของนางไว้ บุตรส่งภาชนะให้นาง และนางก็เทน้ำมัน 6. เมื่อภาชนะเต็มหมดแล้วนางจึงบอกบุตรว่า เอาภาชนะอีกใบหนึ่งมาให้แม่ แต่เขาตอบนางว่า ไม่มีแล้ว แล้วน้ำมันก็หยุดไหล 7. นางก็ไปเรียนให้คนของพระเจ้าทราบ และท่านบอกว่า จงไปขายน้ำมัน แล้วเอาเงินชำระหนี้ของเธอ ส่วนที่เหลือนั้นเธอกับลูกๆ จงใช้เลี้ยงชีวิต หญิงม่ายของบุตรผู้เผยพระวจนะคนหนึ่งล้มละลาย และเจ้าหนี้ต้องการยึดบุตรของเธอเพื่อชดใช้หนี้ อย่างไรก็ตาม พระเจ้าทรงเข้ามาแทรกแซง และในเวลาอันสั้น พระองค์ทรงมอบเงินให้เธอมากมายจนเธอหมดหนี้และมีเงินพอเลี้ยงชีพได้ตลอดชีวิต ในยอห์นบทที่ 6 ข้อที่ 5 ถึง 13 5. พระเยซูเงยพระพักตร์ขึ้นและทอดพระเนตรเห็นมหาชนพากันมาหาพระองค์ พระองค์จึงตรัสกับฟีลิปว่า พวกเราจะซื้ออาหารให้คนเหล่านี้กินได้ที่ไหน 6. พระองค์ตรัสอย่างนั้นเพื่อจะทดสอบฟีลิป เพราะพระองค์ทรงทราบอยู่แล้วว่าพระองค์จะทรงทำอย่างไร 7. ฟีลิปทูลตอบพระองค์ว่า 200 เดนาริอัน ก็ยังไม่พอซื้ออาหารให้พวกเขากินกันคนละเล็กละน้อย 8. สาวกคนหนึ่งของพระองค์คืออันดรูน้องชายของซีโมนเปโตรทูลพระองค์ว่า 9. ที่นี่มีเด็กชายคนหนึ่งมีขนมปังบาเล5 ก้อนกับปลา2 ตัว แต่เท่านั้นจะพออะไรกับคนมากอย่างนี้ 10. พระเยซูตรัสว่า ให้ทุกคนนั่งลงเถิด ที่นั่นมีหญ้ามาก คนเหล่านั้นจึงนั่งลง นับแต่ผู้ชายได้ประมาณ 5,000 คน 11 แล้วพระเยซูก็ทรงหยิบขนมปัง เมื่อขอบพระคุณแล้วก็ทรงแจกจ่ายให้บรรดาคนที่นั่งอยู่นั้น และให้ปลาด้วยตามที่เขาต้องการ 12 เมื่อพวกเขากินอิ่มแล้ว พระเยซูตรัสกับพวกสาวกของพระองค์ว่า จงเก็บเศษอาหารที่เหลือไว้ อย่าให้มีสิ่งใดตกหล่น 13 พวกเขาจึงเก็บเศษขนมปังบาเล5ก้อนที่เหลือหลังจากทุกคนกินแล้ว ใส่กระบุงได้12กระบุงเต็ม พระองค์ทรงเลี้ยงอาหารคน 5,000 คนด้วยอาหารกลางวันของเด็กชายคนหนึ่ง หลังจากนั้น มีอาหารเหลือ12ตะกร้า พระเจ้าทรงเลี้ยงคนจำนวนมาก และอาหารเหลือก็มากกว่าที่พระองค์เริ่มต้นไว้ ในพระนามของพระเยซู ความต้องการทั้งหมดของท่านจะได้รับการตอบสนอง ครั้งหนึ่ง ผมเดินทางไปลอนดอน และขณะที่อยู่ที่นั่น เงินผมก็หมด ผมต้องการเงิน50ปอนด์เพื่อซื้อหนังสือ และคืนหนึ่ง ขณะที่ผมเข้านอน ผมได้อธิษฐานว่า พระเจ้า ข้าพระองค์อยากมีเงิน50ปอนด์จัง ไม่นานหลังจากนั้น โทรศัพท์ก็ดังขึ้น ผมรับสาย และคนโทรมาก็พูดว่า บียี ผมบอกว่า ที่นี่ไม่มีบียี เมื่อเขาถามว่าผมเป็นใคร ผมตอบว่า ฉันชื่ออเดโบเย เขาถามว่า อเดโบเยคนไหน ฉันตอบว่า ศิษยาภิบาลอเดโบเยแห่งคริสตจักรคริสเตียนแห่งการทรงไถ่ของพระเจ้า เขาเริ่มกรีดร้อง และในที่สุดเขาก็เดินมาพร้อมกับพี่ชายของเขา เมื่อพวกเขาออกไป พวกเขาให้เงินผม50ปอนด์ หลังจากที่พวกเขาออกไป ผมบอกพระเจ้าว่าถ้าผมรู้ว่าพระองค์สามารถให้เงิน50ปอนด์แก่ผมได้ง่ายเพียงใด ผมคงขอ100ปอนด์ไปแล้ว เกือบ10นาทีหลังจากพูดอย่างนั้น กริ่งประตูก็ดังขึ้น อย่างไรก็ตาม ก่อนที่ผมจะไปถึงประตู คนคนนั้นก็ออกไป ใต้ประตู ฉันเห็นซองจดหมายที่มีเงินอีก50ปอนด์จากคนขี้งกที่ร่ำรวยคนหนึ่งที่ผมรู้จักมานานแล้ว ผมขออีก50 ปอนด์อีกครั้ง และไม่นานหลังจากนั้น ผมก็ได้รับมันอย่างน่าอัศจรรย์ ผมเริ่มกลัวและพูดว่า พระเจ้า ข้าพระองค์กำลังล้อเล่น ข้าพระองค์ได้เงิน50 ปอนด์แรกไปแล้ว พระเจ้าทำให้ผมอับอายมากเกินกว่าที่ผมต้องการ เพราะพระองค์ทรงเป็นเจ้าของทุกสิ่ง ท่านที่รัก ไม่มีขีดจำกัดในสิ่งที่พระเจ้าสามารถทำเพื่อลูกๆของพระองค์ พระองค์เป็นผู้สร้างจักรวาลทั้งหมด และพระองค์ทรงเป็นเจ้าของทั้งหมด ประเด็นสำคัญ พระเจ้าไม่มีขีดจำกัดในสิ่งที่พระองค์สามารถทำเพื่อท่านได้เมื่อท่านเป็นลูกของพระองค์